มาด้วยการเล่นละครแต่ทั้งหมดมันคือการเล่าเรื่อง และการถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกทั้งสิ้น โอเคหมดเวลาทุกคนมานั่งด้านนี้ครับ วัดกึ๋นครับวัดกึ๋นครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
<laughs> มาครับน้องจอย
เริ่มที่ผมก่อนเลยนะฮะ
ยืนพูดครับยืนพูด
ครับผม คือความจริงแล้วเนี่ย
ไม่คุยกันครับดูเพื่อนนะครับพร้อม
เรื่องจังหวัดตากเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผมรู้จักดีครับ เพราะว่าคุณปู่ของผมเนี่ยเป็นคนจังหวัดตาก
นี่
อ่า เมื่อตอนเด็กๆเนี่ยท่านก็เคยเล่าไว้ให้ฟังบ้างเล็กน้อย คือความจริงแล้วเนี่ยจังหวัดตากเนี่ย แต่เดิมเนี่ยโบราณมันเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อจังหวัดตากครับ
<laughs> ครับ
มันเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่ง
อืม
ครับ หมู่บ้านเนี่ยนะครับ ย้อนไปเมื่อสมัยเอ่อตอนที่ประเทศไทยเนี่ยยังรบราฆ่าฟันกับพม่า
ครับ
จะมีสงครามเกิดขึ้นทุก หย่อมหญ้าครับ
อืม
ครับผมหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆครับแต่ก็ปานกลางก็โอเคครับก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์
อืม
พม่าก็เล็งเห็นว่าเนี่ยโอ้โหยุทธจักรยุทธภูมินี่ดีมาก
อืม
ที่จะแบบเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเก็บ
อ๋อมาตั้งค่ายตั้งเฮ้ย
มาตั้งค่ายเลยตั้งค่ายเพื่อแบบเตรียมรบกับประเทศไทยอ่า วันนั้นปั๊บพม่าก็ตัดสินใจบุกโจมตี ยึดเลยยึดหมู่บ้านนี้ไว้ เป็นประจวบเหมาะพอดี กับที่ว่าพระเจ้าตากสินมหาราชของเรา ผู้ยิ่งใหญ่ ท่านท่านก็แบบเฮ้ยไม่ได้นะคนคนไทยเนี่ยเขาเขาคิดว่าคนไทยเนี่ย ไม่เคยตกเป็น เมืองขึ้นของประเทศใดจะไม่ยอมให้ใครมาลุกล้ำได้
อืม ครับ
ท่านก็เลยจัดเตรียมกำลังพลครับ บุกเข้าตีเมืองครับ
อืม
ยึดเมืองกลับ
อืม
มาแล้วก็
ซึ่งสมัยนั้นมีชื่อเมืองไหม
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีชื่อเมืองเลย
ชาวบ้านเขาจะเรียกแถวนั้นว่าอะไร
เออหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งมันเป็นหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่มากครับเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีชื่อเสียงอ่า
ซึ่งไม่มีชื่อมาก่อน
ไม่มีชื่อมาก่อน
<laughs> ไม่มีชื่อมาก่อนด้วยโอเค
ครับ
ครับ
เสร็จปั๊บ พอพระเจ้าตากสิน
อ๋อคนก็จะพูดว่าไปที่ไหนไปหมู่บ้านตรงนั้น
ไม่ใช่ครับคือเอาว่าเป็นชุมชนชุมชนหนึ่งเราเราไม่รู้เป็นอะไรเราไม่รู้เป็นอะไร
อ่าโอเคครับ
พระเจ้าตากสินมหาราชนี่เห็นว่าโอเคเนี่ยตรงนี้ก็ยุทธภูมิที่ดีไงที่จะตีแบบพม่าเหมือนกันอยู่ระหว่างกึ่งกลางพอดี
ครับ อ่า
ลุยเลยตีเมือง
ครับ
พอตีเมืองได้ปั๊บ ก็ตั้งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำสัก ระยะหนึ่งเพื่อรอโจมตีกับพม่า
อืม อืม
แล้วพอพระเจ้าตากสินเนี่ยได้ยึดที่นี่แล้วเนี่ย
ครับ
มันอุดมสมบูรณ์นะฮะแล้วพม่ามาตีเท่าไหร่เนี่ยไม่แตกสักที
ครับ อืม
คนที่แบบว่าหนีสงครามเนี่ยก็มารวมตัวกันอ่า
กลายเป็นชุมชนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมารวมตัวกันเริ่มมีการทำนามากขึ้นทำเกษตรกรรมมากขึ้นกลายเป็นเมืองใหญ่ขึ้น
อืม อืม อ๋อ
และชาวบ้านก็เอ๊ะ เวลาจะมาที่หมู่บ้านนี้เนี่ย มันไม่มีชื่อไว้เอ้ยไปไม่ถูก
อ่าไม่รู้จะเรียกว่าอะไร
ประจวบเหมาะ
ประจวบเหมาะอีกแล้ว
พระเจ้าตาก พระเจ้าตากสินมหาราชกำลัง เอ่อ ตั้งกองทัพอยู่ที่นั่นพอดี
ครับ
แล้วเป็นผู้กอบกู้เอกราชของหมู่บ้านนั้นมาด้วย
ครับ
เอาละเรามาตั้งชื่อเมืองนี้ว่าเมืองตากดีกว่า ครับผม
อ๋อ ตามพระนามของท่าน อ่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่ากติกาเรานั่นอยู่แล้วแต่จริงๆคือมันมีเมืองตากมามาก่อนพระเจ้าตากพระเจ้าตากชื่อศิลป์แล้วก็ไปเป็นเจ้าเมืองตากก็เลยเรียกว่าสมเด็จพระเจ้าตากวงเล็บศิลป์อะไรอย่างนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ผิดไม่ผิดก็เป็นแนวถนัดของคนที่เขาถนัดในเรื่องเรื่องการเว่นเวอร์เขาก็ไป เขาก็ไปเขาได้ประจวบเหมาะไปนู่นนี่โอเคได้ได้ไม่เลวไม่เลว
เอาเฮ้ยเจมส์
ต่อไป